สวัสดีครับวันนี้มารีวิวงานติดตั้งชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Civic FK นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วสามารถสั่งเปิดด้วยรีโมทได้นะครับ กด unlock 3 ครั้ง สั่งปิดด้วยรีโมทนะครับ กด unlock 3 ครั้ง สามารถ เปิดที่มือเปิดเดิมนะครับ บีบ ซ้ายก็จะเปิดขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะครับโช้คฝั่งซ้าย โช้คฝั่งขวา คอนดูดล่างนะครับ สามารถสั่งปิดจากด้านท้ายรถนะครับ สามารถเปิดปิดจากสวิตช์หน้ารถได้ด้วยนะครับ นี่นะครับสวิตช์หน้ารถกลางคืนจะมีแสงนะครับ นี่นะครับ กดปิดนะ อุปกรณ์รับประกัน1ปีนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ 092-6154545 084-654-6561 ช่างวัดนะครับบริการให้ถึงบ้านขอบคุณครับ